ผมชื่อเล็กนะครับ ผมทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านขนมชื่อ Brix Dessert Bar นะครับ มีอยู่ 3 สาขาอยู่ที่พารากอน ไอคอนสยาม แล้วก็เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ อีกธุรกิจหนึ่งก็คือทำเกี่ยวกับ Home Decoration นะครับ จริงๆแล้ว เหตุผลที่มาเรียนเนี่ยเพราะเนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปไวมาก แล้วก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะครับ ปีนี้หรือปีหน้าหรือปีต่อๆไปเนี่ยคิดว่าน่าจะมีการแข่งขันที่สูงขึ้น ถ้าเราไม่ปรับตัวก่อน ไม่หาความรู้ใหม่ๆ ก็คิดว่าน่าจะรอดกันยาก จริงๆแล้วเราก็เรียนกันมาหลายคลาสแล้วครับ ก็ยังหา คนที่จะมาตอบโจทย์ผมเนี่ยยังไม่ค่อยได้นะครับ ก็มาเจออาจารย์หนึ่งและอาจารย์แอมเนี่ยจริงๆที่ชอบแกเนี่ยเพราะว่า แกเอาความรู้จากธุรกิจที่ทำจริงๆอะครับไม่ใช่แค่อ่านมาแล้วก็มาเปิดคอร์สสอนเนี่ยครับดังนั้นเนี่ยทุกคำถามที่ผมตอบถามไปเนี่ยก็จะได้รับคำตอบที่ตรงจุดมากๆ วันนี้ก็ได้รับความรู้ค่อนข้างเยอะมากเลย ตั้งแต่ภาพรวมของ Facebook ณ ปัจจุบัน มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ แล้วก็วันนี้คิดว่า คืนนี้น่าจะลองกลับไปยิง ad ได้เองนะครับ เลยอยากฝากให้เพื่อนๆนะครับที่ยังติดติดขัดขัดในการทำธุรกิจ หรือว่าคนที่เคยหรือไม่เคยเล่น หรือแม้กระทั่งคนที่ยิง Facebook อยู่แล้ว แต่ว่าเอ๊ะทำไมมันยังไม่ได้ผลสักทีลองมาดูนะครับ ผมเชื่อว่าคุณจะได้ประโยชน์จากคลาสนี้จากตัวจริงเสียงจริงแน่นอนครับ